สวัสดีครับวันนี้อยู่กับเกมอืมเกมเกมเดิมนั่นแหละ อืม วันนี้ผมจะมาไล่ฉาก ฉากจบให้หมดเลยอ่ะ เอ้ยจริงๆก็ไม่หมดใน part นี้หรอก ต้องรอ part ต่อไปนะครับ อืมลองเอากระถางมาดิเผื่อจะมีฉากจบอันใหม่ เอาโบรุ่นน้ำอีกแล้วเหมือนโบรุ่นน้ำเราเก็บหมดแล้วนะ โบลิ่ง ทุบ เอออันไหนอะ เอ้ย อันนี้รูปยิ้ม อืม อันนี้เราเก็บแล้ว เอาหมวก เอาหมวก หมวกยังไม่เก็บเลย ฟักทอง เดี๋ยวเก็บแอปเปิลอีก กระต่ายเวทมนต์ มีแค่หลุดเอากระต่ายเข้าไปอยู่ในเวทมนต์ อย่าบอกนะว่ากลายเป็นเมล็ดน่ะ นั่นไง โอ้โห เอานกมากิน โอ้เจ้าเมล็ดนั้นดูน่ากิน เอ้ย รู้สึกปวดท้องไข่ไม่ เอ้ย เอ้ย ไข่มาละ ไข่ที่ดี อึบ แกดูหน้าอุบาทเกิน แล้วปิดขี้กลายเป็นเมล็ด <laughs> นะครับ เออ โอ้ นี่น้ำยา ก็จะกลายเป็นเจ้าตัวนี้ เอาแมลงวันให้มันกินสิ อย่าบอกนะว่า อย่าบอกนะว่า โอ้ เฮ้ยนี่ไงฉากจบขี้ ขี้มา มีวิปครีมด้วย อันนี้อะไรอ่ะ กล้วยเหรอ อ๋อ แตงกวา มาวามาร์กหน้า โอ้ นี่อะไรหินเหรอ สปา อืม ทำไมมันแปลกๆว่า โอ้ กลายเป็นเมล็ด ใช่ จึ๊บ ก็กลายเป็นนี่ แมลงวันก็มากิน จึ๊บ ยำอร่อย อร่อย ตีให้ตายเลย โอ้ มีแมลงวันแยกร่าง โอ้ตื่นตื่นตื่น อ่าดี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  เย้วู้ย การแสดงของคุณเยี่ยมมาก ตกวันตึกแล้วก็กลายเป็นเมล็ดเอานกสิ นกตัวนี้ กิน ไข่แบบเล็กๆอ่า นี่อันนี้ เออ วันที่ไม่มีวันสิ้นสุด เป็ดกับกาบ น้ำมา เป็ด เออมันคือเป็ด ข้ามทิ้งเลย เฮ้ยไว้ อ่าคิดว่ามีด ไม่นะเป็ด ไม่นะเป็ด นกเหมือนเดิม จึ๊บนี่อันนี้ กลายเป็นไข่น้อย น้อย รู้สึกว่าอันนี้มีฉากจบมากกว่า ไล่ไปเรื่อยๆเราไม่เมื่อยเราไม่เหนื่อย เป็ดกับกาบ ตอนนี้เราจะลองเอาเรือ เรือ ดูดูดู ดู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  อ้าวเป็ดดูดน้ำอ้าวแล้วก็เรือนั้นก็กลายเป็นนกพาเป็ดขึ้นไปแล้วก็มีจรวดที่ไหนไม่รู้เอาเมล็ดมาฝาก แล้วรู้ฉากจบเราได้เท่าไหร่แล้วเนี่ย โอ้เหลือเยอะเลยเนี่ย โอ้ว้าวอะไรเนี่ย อ่ะ เออ อืม นี่นกเอ้ยเอากระถางถาง ถางมาเลยไม่แก เอออีพูดฉัน เออยังไม่ได้กินเลยแมงมุมมาตับเออไปเลยจ้า ลูกกลม แกอยากกินมากเลย ฟันแบบปกติ อ้าว ทำฟันหน่อยน้องก่อนที่กินลูกกลมอ่ะอ้าวอ้าวเฮ้ย เออ อะไรอ่ะมันมีเมล็ดอยู่ตรงฟัน ว้าเตอร์ เหมือนเดิมแหละ ปึ๊บเอออยู่แล้วท่าน เฮ้ กัดกัด มามามากัดมา แมงวันมาแมงวัน นี่คือจุดจบของเจ้า อี ลูกน้อยของแมลงวันเราเอาไอ้หัวกะโหลกไปแล้ว หน่วยรับ บูชาซาตาน กลายเป็นเมล็ดแล้วโอ้ อะไรอย่างวะ นกโอ้ยมันเกมนี้น่าเบื่อไป จิกจิกกิน ไข่บะลืม เอาให้มัน ตูนะ ตกลงมา อะไรวะเนี่ยเฮ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้ god อะไรเนี่ยโอเค โอเคนะครับก็สำหรับเกมนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด แชร์กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็บาย